สวัสดีค่ะ ทุจ้าลูกทุจ้า หนูนาริตะอยู่กับคุณป้าแจ๋วเด้อจ้ามื้อนี้วะลูกป้าไปทำมาเล่นน้ำค่ะ ป้าหนูไปรับหนูมาเล่นด้วยใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะคนสวย คนสวยสวย มาหอดกับหิวนมค่ะกินนม เบิ่งสุดเพิ่น อะตุตะน้อยตุตะน้อย กินนมอ่าง FC อีกแล้วค่ะ คนสวยของป้ากินนมให้ FC ดูอีกแล้วค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ กินยังนอนได้บ้านเลย นอนลูกนอน เดี๋ยวคำป้าจะไปส่ง คำป้าจะไปชงนะจ๊ะ ได้ยินไหมคะ กินเลยค่ะ กินเลยค่ะเดินทายกินนมเพิ่นค่ะ อีหมูหน่อยของป่าเอ้ย ฮอนตาได้เห็นหน้าร้านค่ะมื้อนี้ป้าแจ๋วไปอัน ธุระมาแล้วก็มาฮอดบ้านแล้วก็อาบน้ำอัน มื้อเช้านี้พาตุ้ยนุ้ยกับหนูเขียดไปกินข้าวเช้าอยู่เริงค่ะ บัดนี้มาฮอดกับ เฮ็ดอิหยังอันนี้หลายอย่างบัดนี้ก็เลยอัน อาบน้ำไปหาหลานล่ะค่ะ เปลี่ยนชุดใหม่แล้วนะคะ ป้าอาบน้ำแล้วนะคะ คุณหนูขามือคุณหนูมือคุณหนูขาของป้า อะตุตะปรุนอะปรุนอะปรุน อันว่าหานี่ป้าเอาอันไปส่งเพิ่นซื้อซีรีแลกไปส่ง อันเพิ่นละให้นำป้าค่ะ ที่แรกว่าจะบ่เอามานำดอกเพราะว่าป้าเฮ็ดเวียกทันได้แล้ว ว่าจะบ่เอามานำบัดนี้อั่นเพิ่นละให้นำก็เลยเอามานำนี่ เลยได้เอามาเล่นนำซั้นดอก <laughs> เอากัดเอาลูก หนูลูกบ่ลูก เบิ่งขาเพิ่นค่ะ ปะลูกปะมาลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นอึดตึกอึด จึงลุกได้แล้วค่ะ ลุกได้แล้วค่ะ อมโอ ลุกแล้วก็จะดื้อได้บาดนี้ เศร้ายังเอาเบิดบาดนี้เอาอมโอ มองเก้ามองเดิมค่ะ ไปไสบ่ได้เพราะว่าอยู่ข้างนอกสร้างเพิ่นสีสีหนูมานี่ลูกมานี่ป้าเฮ็ดทำไมน้ำมันบ่แน่น เบิ่งปิดน้ำไหมมันบ่แน่นมันจะเหี่ย อะ หมองเก่าหมองเดิมค่ะนาริตะไปไสบ่ได้อยู่ข้างนอกกะสร้างเฮ็ดโรงสีเพิ่นสีมันขิวค่ะ กะถ่ายคลิปกะถ่าแต่น้องอยู่ในบ้านเนาะค่ะบ่ได้เฮ็ดอิหยัง บ่ได้เป็นย่างเล่นไสไกลค่ะ เพราะว่าบ่อยากพาน้องเลาะ มาในบ้านนี่ก็อยู่แต่ในเรือน หนูตุ๊ตะ อาหนูตุ๊ตะบ่ได้เห็นหน้ากัน2มื้อแล้วเมื่อวานนี้ป้าไปหาข้าวหนึ่ง <laughs> อิหยังลูกหึมันสิหงายหลังได้หนูน่ะหนู มันสิหงายหลังได้ลูกไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ อมโอ อมโอนาริตะอมโอเลยลูกอมโอ ไหน้ำปลากะเป็นหน่อยๆเนี่ย เบิ่งปลาหาหน้าหาเล่นเบิ่ง อันนี้ อันนี้ อมโอ อ้าว ลิตาลีน บ้วนปากลูกบ้วนปาก มาเบิ่งปลาเอากระดาษออกให้ เบิ่งปลาเอากระดาษออกให้ซะก่อน อ่ะถือไว้ถือไว้ถือไว้ บ่เป็นหยังดอก <laughs> หนูจะบ้วนปากบ่ลูกนาริตะ หนูจะบ้วนปากเหรอคะ หนูจะบ้วนปากเหรอคะคนสวย คุณหนูคะ อันนี้เดี๋ยวมาได้ลุง ไปหาลุงบ่ เอาไปหาคุณลุงไหมกะ คนสวย เอา เดี๋ยวหน่อยป้าไปหาซื้อหมากใหม่มาให้ลูกมาแหนนะลูกเนาะ อะจุจะอะจุจะจุจะ อิวก็ใส่สุดสวยให้ลูกวันนี้เพราะได้แต่งตัวให้ปะ ฮะ โอ้ยคือเป็นอากาศเป็นเหมือนอยู่ไหมลูก เดี๋ยวหน่อยป้าจะไปชงได้บ้านเนี่ย เดี๋ยวหน่อยป้าจะไปชง เอาป้าจะไปชงผู้ไหลเนาะ <laughs> หนู รถหนูอยู่ใส่ลูกหึ อะโจะจึงจึงอะกะโจะจึงจึง เบิ่งป้าเอานมให้เบิ่ง หนูนี่อะหนู หนูนะมาเอานมนะ เอานม นี่นมลูกนี่เอานมเอานม อันนี้เอาไว้ซะมามาขอป้าป้าขอ ให้ป้าขอค่ะ ป้าขอค่ะเอาตรงนี้ค่ะตรงนี้ค่ะเอาตรงนี้ค่ะตรงนี้ค่ะ เอาตรงนี้ค่ะ เอาตรงนี้ค่ะ อมโอ คนสวยของป่าอมโอลูกหรืออมโอ เอา เบิ่งปังเบิ่งเบิ่งป่าแกะให้เบิ่งเบิ่งป่าแกะให้ลืมป่าแกลืมแกะให้เบิ่ง เบิ่งป่าแกะให้เนาะ เอากล่องหนึ่งก็พอนะลูกเนาะ เอากล่องหนึ่งก็พอ เบิ่งป่าแกะให้อันนี้อะ ยังได้กล่องนมค่ะ กล่องนมอ่ะ หนูกินเป็นไหมคะ หนูกินเป็นไหมคะ เอาปลาไข่กล่องหนึ่งอันนี้อันนี้เนี่ยอ่ะอันนี้นี่ไงคะของหนู ของหนูค่ะ ของหนูนาริตาจังค่ะ <laughs> อีหนูเอ้ย บ่ทันได้มีคลิปลงกับหลานอยู่ค่ะมื้อนี้มื้อเช้าก็ลงแต่คลิปกับตุ้ยนุ้ยแล้วก็น้องเคสมื้อเช้าพาหลานสองคนไป กินข้าวเพราะว่าป้าแจ๋วไปล้างรถมื้อเช้านี้ก็เลยชวนน้องตุ้ยกับน้องเคสไปนำค่ะมื้อเช้า เอาใส่วิธีเฮ็ดหยังลูก หึ อมโอ นาริตาจังอมโอหน่อยค่ะอมโอ หนูจ๋า หนูจ๋า นาริตาจัง ว่าจะบ่นำกับพี่คนให้น้ำมื้อนี้ มีเด็กน้อยให้น้ำป้าเลยค่ะ มีเด็กน้อยให้น้ำป้า ป้าก็เลยได้เอามานำสันดอกค่ะ ที่แรกว่าจะบ่เอามานำดอก ป้าเก็บกระเป๋ากันลูก อีหนูเอ้ยเจ้าหน่อยป้าพาไลฟ์สดกันนะไลฟ์สดเล่นบ่รู้ฮะลูกหึ ไลฟ์สดเล่นบ่จ้านาริตาจัง ตุตะ สวัสดีค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ เห็นแล้วค่ะ คุณค่ะ คุณลุงเพิ่น ลุงเพิ่นมาจอบเบิ่งหลาน คุณลุง พอดีมาเบิ่งฐานเลย ไปเอาปลูกมะโขดินก่อน ปลูกมะถั่วก่อน
สิปลูกให้เด้อ
เอาอันใส่อันกรองออกเด้อ มันสิบ่อมน้ำเด้
เทออกบ่
เทใส่อันซึ่งก็ได้ อย่าให้มันอมน้ำ มันบ่แซ่บ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีนะคะ